มุมที่ผมถามพี่คิมวันนี้ก็คือ เฮ้ยในธีมของปีหน้าแล้วก็หรือแม้แต่สถานการณ์ตอนนี้เองก็ตามอ่ะหลายๆคนมองว่าราคาของคริปโตอ่ะเป็นขาลงแล้วนะครับเป็นขาลงแล้วหรือว่ามีความกังวลว่าบางคนอาจจะเชื่ออยู่ว่าเป็นขาขึ้นแต่ต่อให้ขึ้นยังไง เดี๋ยวสักกลางปีหน้าอะไรเงี้ยก็คงจะร่วงตามไซเคิลอะไรเงี้ยก็คงจะแบบ หมดและแยกย้ายเจอกันอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่า อย่างหนึ่งที่อยากจะชวนมองแล้วก็แม้แต่ตัวของพี่ต้นฮอเองถ้าติดตามในทวิตอะไรเงี้ยหรือว่าพี่คิมเองอ่ะช่วงนี้ดูหายเป็นพิเศษอะพี่หายแบบว่าหายด้วยตัวเองอ่ะเหมือนว่ายืนได้ด้วยตัวเองแล้วก็มองว่าเฮ้ยมันยังเป็นขาขึ้นอยู่มันมีการเติบโตของอุตสาหกรรมคริปโตอีกมากมายนะครับปี 2022 ยังเป็นปีที่ดีมากนะครับก็เลยมาชวนคุยว่าเอ้ยมันเป็นมุมมองแบบไหนล่ะพี่จริงๆก็คือถ้าย้อนกลับไปอ่ะก็คือเป็นมุมมองเดิมเลยว่าเฮ้ยทำไมถึงต้อง เปลี่ยนตัวเองว่าเอ้ยมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับคริปโตกันเถอะนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เพราะว่าคิดว่าปีนี้คงจะเป็นปีที่ดีของคริปโตมั้งแต่ว่า มันเป็นมุมมองที่ว่าอันนี้มันคือกระแสการเปลี่ยนแปลงของโลกจริงๆที่ ไม่ใช่เป็นการเชิญชวนแต่อย่างใดนะครับว่าใช้จริงนะครับ <laughs> เป็นการเปลี่ยนแปลงของโลกอะไรเงี้ยแต่เชิญมุมมองว่า เหมือนกับว่าคริปโตหรือว่าบล็อกเชนเองอ่ะมันคือเทคโนโลยีที่เข้ามาแก้ปัญหาอะไรบางอย่างของสังคมแล้วมองว่าเอ้ยโลกทั้งใบอ่ะจำเป็นต้องใช้แล้วก็จำเป็นต้อง turn ไปทางนั้นแต่มันไม่ได้แปลว่าเฮ้ยคุณจะต้องใช้บล็อกเชนวันนี้ไม่แต่ว่าค่อยๆมองเห็นว่าเอ้ย พอเริ่มได้รู้จัก DeFi แล้วก็ต่อจากนั้นมันมีเรื่องของ NFT GameFi อะไรเงี้ยเริ่มเห็น business model ตรงเนี้ยที่อาจจะไปสร้างเป็น Metaverse บนคริปโตเลยก็ได้หรือว่า อาจจะเอามาจอยกับธุรกิจอะไรตอนเนี้ยต่างๆอ่ะเริ่มเห็น use case ต่างๆที่เฮ้ยมันทำให้ ชีวิตมันง่ายขึ้นสะดวกขึ้นมันคือคำว่า productivity นั่นแหละซึ่งจุดเนี้ยจุดที่ยืนอยู่ตอนเนี้ยคริปโตอ่ะ ปีนี้มันมีเหตุการณ์อย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตรงที่ว่าหลายคนเข้ามาคริปโตเพราะไม่ใช่เพราะบิตคอยน์ ซึ่งอาจจะฟังดูเป็นเรื่องแย่แต่มันกลายเป็นเรื่องที่ดีดียังไงดีตรงที่ว่า เพราะมันเข้ามาด้วย use case จริงๆอ่ะ คือไม่เชิง use case หมายว่าอาจจะเข้ามาด้วยมุมใดมุมหนึ่งคุณอาจจะทำงานศิลปะอยู่วาดรูปอะไรเงี้ยอ่ะเริ่มอาจจะต้องได้ยินเรื่องข่าวเกี่ยวกับ NFT อ่ะลองมาขายงานลง NFT กันไหมอะไรประมาณเนี้ยซึ่งนั่นแหละมันเป็นจุดที่ทำให้ทุกคนน่ะ ได้ความรู้ได้ค่อยๆ educate คือหมายถึงว่าไม่ต้องไป1 2 3ดูของบล็อกเชนมันคืออะไรคริปโตคืออะไรนะแต่ได้สัมผัสมันก่อนแล้วได้ค่อยๆเรียนรู้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองการที่ asset อะขึ้นมาอยู่บนนี้ได้แล้วมันจะเปลี่ยนแปลงอะไรแบบเนี้ยคือภาพของพี่คิมก็เลยมองว่าณตอนเนี้ยเราก็ปีหน้าแล้วก็ปีต่อๆไปอะ มันเป็นเหมือนกับ มันเป็นเหมือนกับอินเทอร์เน็ตเมื่อปี 2000 อะไรเงี้ยที่มันเกิด network ไปแล้ว และมันกำลังจะขยายตัวต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าคือ network เนี้ยมันแข็งแกร่งใช่ไหมก็คือหมายถึงว่า พอ network อ่ะมันแข็งแกร่งอ่ะมันจะไม่มีกับว่าเอ้ยเข้าคริปโตมาแล้วอ่ะได้ประโยชน์แล้วก็ออกไป แต่มันกลายเป็นว่าพอมันเกิด network ตรงเนี้ยมันก็คือเกิด ผมจะใช้คำว่าอะไรดี <laughs> เกิดรายได้ เกิดงาน เกิดระบบเศรษฐกิจบนเนี้ย มันมีแต่ว่ามีแต่คนอื่นอ่ะจะเข้ามาใช้อะไรต่างๆ แล้วตอนนี้มันเป็น wave สิ่งหนึ่งที่พี่คิมมองเห็นด้วยหลายๆคนอาจจะไม่รู้ก็คือหลายๆบริษัทในบริษัททั้งเอกชนภาครัฐคงไม่มีเนาะตอนนี้อ่ะเอกชนอะไรเงี้ยเข้ามาถามพี่คิมเยอะติดต่อให้ไปบรรยายเยอะว่า เอ้ยตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับอุตสาหกรรมคริปโตแล้วเขาจะเอาไปใช้ยังไงได้บ้างอาจจะมีประโยชน์กับเขายังไงบ้างแล้วภาพอนาคตมันจะเป็นยังไงหรอ ทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นี้มันไม่ใช่เหตุการณ์FOMO ว่าทุกคนอยากจะลงทุนคริปโตแต่มันเป็นเหตุการณ์ว่า แล้วคุณจะปรับตัวยังไงเพื่อ ใช้คริปโตในอุตสาหกรรมเนี้ยก็เลยมองว่าปีหน้าน่าจะเป็นปีที่เรื่องคริปโตเคอเรนซีอ่ะมันเป็น จะใช้ว่าอะไรบล็อกเชนอ่ะบล็อกเชนเป็นเทคโนโลยีที่จะถูกปรับใช้อีกมากมายมี use case เกิดมากมายในปีหน้าน่าจะเป็นปีที่ดีพอสมควรนะครับแล้วทีนี้ก็เลย ย้อนกลับมาที่ ตัวของราคาเนาะว่าอ้าว แล้วสุดท้ายมันจะสะท้อนมาที่ราคาหรือเปล่าซึ่งพี่คิมก็เลยตอบว่ามันไม่แน่หรอกมันอาจจะร่วงได้เพราะฉะนั้นใครที่เป็นนักเก็งกำไรสายเทคนิคเองอะไรเงี้ยก็ถ้าใช้เครื่องมืออะไรอยู่ ก็ตัดสินใจตามเครื่องมือตามระบบของคุณนะเนาะคือพอ back กลับมาที่ราคาพี่คิมมองว่าขาลงอาจจะเกิดขึ้นได้แต่เชิญชวนมองว่า เข้ามาคริปโตอ่ะอย่ามองแค่ราคาเลยเพราะมันก็จะมีโอกาสแค่ตรงนั้นแต่ที่ให้เห็นคือมันมีโอกาสอยู่มากมายอยากจะให้มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตด้วย ว่าคือยังไงไม่ช้าก็เร็วมันมาอยู่แล้วแล้วตอนนี้มันเป็นจุดที่เหมือนกับว่ามันรอ crack อยู่อะไออย่างที่ก่อนหน้านี้มันจะมีไลฟ์พี่บิดแล้วก็ที่คุยกับพี่คิมอะเนาะว่าเรื่องของการปรับใช้คริปโตตอนนี้คุณอาจจะยังมองไม่ค่อยเห็นเพราะอะไรเพราะว่า มันมีแต่คนคริปโตเองอะที่พยายามผลักดันแต่ในส่วนของเอกชนเองหรือว่าบริษัทต่างๆอะ แต่ก่อนนะเขาไม่เอาเพราะเขาไม่ได้ประโยชน์แต่ตอนนี้เขากำลังแบบ มีแผนกันไงปรับใช้กันว่าเฮ้ยจะทำยังไงจะเอามาให้เกิด use case จะให้มีคนใช้อะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยว่าคุณจะเห็นภาพชัดตอนที่ บริษัทหลายๆบริษัทอะเริ่มจะมีเรื่องเหล่านี้เข้ามาเกี่ยวข้องมีการขาย NFT ของศิลปินที่คุณชื่นชอบแล้ว NFT นี้เอาไปทำประโยชน์อะไรต่อได้แต่มันเป็นประโยชน์กับแฟนคลับเองแล้วพอคนนึงทำ มีเหรอที่คนอื่นจะไม่ทำด้วยพอทำกันหมดสักพักหนึ่งมันก็จะเกิดการแบบเติบโตกันมากมายก็เลยอยากให้มองว่า จริงๆโอกาสมีอยู่อีกมากเลยแต่ว่าโอกาสในที่นี้คือเป็นเรื่องของ adoption จริงๆแหละนะครับในปีหน้าก็เลยเชิญชวนว่า มีเยอะให้ศึกษานะครับ ประมาณนั้นประมาณนั้นอาจจะสรุปแล้วมันดูกว้างๆหน่อย แต่ก็โดยสรุปแล้วก็คือคริปโตยังคงน่าสนใจน่าสนใจมากๆในปีหน้า แต่ไม่ใช่ในเชิงของการแบบ จะหาอะไรเหรียญสักเหรียญ to the moon ซึ่งอาจจะมียังมีโอกาสนั้นอยู่ แต่ว่าที่มันมีโอกาสที่น่าตื่นเต้นมากๆ ก็คือเรื่องของการที่แต่ละภาคส่วนแต่ละ sector แต่ละอุตสาหกรรมอ่ะจะเอาไปปรับใช้ แล้วมันจะมีโอกาสใหม่อยู่ในนั้น มันหมายถึงโอกาสของการสร้างงานด้วย โอกาสของการที่คุณจะ contribute ชุมชนด้วย หรือว่าเป็นโอกาสที่ นั่นแหละ คือคุณจะได้เป็นส่วนหนึ่งแล้วคุณจะได้ประโยชน์จากตรงนั้นด้วยนะครับผม ดู futurist ยังไงไม่รู้ แต่ว่านั่นแหละครับ น่าจะมีภาพนี้ที่เกิดขึ้นในอนาคตครับผม